กลับมาข่าวขณะนี้กันต่อครับ ไม่กลัวสองป้าเด็ดขาด หนุ่มสองโจรแสบขโมยเจดีย์ทุบทำลายเงินข้าวของครับ โจรขโมยเงินผีก็ได้รับทุบทำลายเจดีย์พังเสียหาย แล้วก็ทุบเจดีย์บรรจุอัฐิอยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ก็ได้ทุบทำลายวัด ทุบกระทืบสะเทือนว่าทุบข้าวของได้รับบาดเจ็บทำลายซองโจรทุบการอุบัติเหตุทุบทางครั้งนี้กันต่อครับ สภาพอากาศที่พยากรณ์อากาศนะครับ พยากรณ์อากาศช่อง 84 ต่อนะครับ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตราด พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานีครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี สกลนคร กระบี่ บางกะดี นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรี นครราชสีมา ภาคใต้ ชุมพร หนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ <coughs> ชลบุรี ระยอง นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ตราด นะครับ กรุงเทพมหานคร และสตูล กรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี สมุทรนคร สาคร สมุทรสงครามครับ ช่วงนี้ช่วงหน้า ช่วงนี้พักโฆษณา ช่วงหน้าชมข่าวในพระราชมหิดลอยุธยา ด้วยข่าวบันเทิง สเก็ตข่าว ข่าวกีฬา แล้วก็ลงท้ายด้วยนะครับ หลังโฆษณาครับ